สวัสดีค่ะพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางกับหลายอาจารย์ค่ะ ใบนี้เลขธูปปู่นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 64 ค่ะ งวดนี้มี 759 59 75 79 ค่ะ ใบนี้เลขวิ่งเด่นล่างเดินดีนะคะ ใบนี้เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้มี 3 5 8 9 ค่ะ ใบนี้แอดสุยนะคะ มี 03 05 08 35 38 58 ค่ะ ใบนี้เป็นเลขสองตัวบนล่างของอาจารย์บุญรอดพารวยนะคะ ให้เด่น 7 สองตัวมี 71 73 76 79 75 ค่ะ ใบนี้สูตรเดินล่างแล้วรวยนะคะ ให้วิ่งล่าง 6 กับ 8 นะคะ สองตัว 60 36 61 81 83 82 ค่ะ ใบนี้เลขวิ่งนะคะ ฝันเป็นจริง งวดที่ผ่านมาเข้า 7 ค่ะ งวดนี้มี 5 6 ค่ะ ใบนี้ปักหลัก 10 ล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 64 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 2 5 8 สองตัวมี 20 22 27 28 50 52 57 58 80 82 87 88 ค่ะ ใบนี้เป็นเลขวิ่งล่างของต่อกฤษณะนะคะ มี 1 3 5 ค่ะ ใบนี้ 10 หน่วยบนนะคะ ให้ 6 7 8 9 ค่ะ ใบนี้เลขล่างสองสูตรจับคู่กันนะคะ มี 44 46 47 48 40 64 66 67 68 60 94 96 97 98 90 ค่ะ ใบนี้มีสองใบนะคะ ใบแรกเป็นเลขดับล่าง มี 4 กับ 8 ค่ะ ใบที่สองเป็นเลขวิ่งล่าง 4 6 9 ดับ 4 เหลือ 6 กับ 9 ค่ะ ใบนี้เป็นเลขกำลังวันนะคะ ให้เด่น 1 4 7 สามตัว 114 117 147 347 447 457 479 สองตัว 14 17 47 11 13 15 19 34 35 37 39 45 49 57 59 79 ค่ะ ใบนี้แอดใต้ฟ้านะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 46 ค่ะ งวดนี้มี 51 58 59 16 86 96 ค่ะ ใบนี้ชุดสรุปล่างย่าโมออกศึกนะคะ มี 5 8 2 3 ค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้มารวยนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ